สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์ จึงการกุลนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้องยอมรับว่าณวันนี้เรื่องของการปฏิรูปหรือว่าการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาผลิตผลทางการเกษตรนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องมาช่วยกันเพราะว่าทุกวันนี้ยอมรับว่าราคาผลผลิตการเกษตรในตลาดโลกนั้นก็ตกต่ำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของปัญหาภัยธรรมชาติอีกปีหน้าเราจะเจอกับภัยแล้งเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยต้องเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรไม่ได้เพียงแค่ปลายน้ำเรื่องของราคาจำหน่ายเพียงอย่างเดียวแต่ว่าต้องเข้ามาดูตั้งแต่ต้นทางเรื่องของการวางแผนการบริหารจัดการนั่นจึงเป็นที่มาของโครงการปรับโครงสร้างการผลิตพืชผลทางการเกษตรวันนี้เราจะคุยเรื่องของข้าวแต่ว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกพืชผลทางการเกษตรเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราอยู่กับทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอภิชาติพงศ์ศรีหดุลชัยท่านผู้ช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องของข้าวแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรทุกภาคส่วนก็สามารถร่วมรับฟังได้เนี่ยนะครับคงมีแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวในแง่ของการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ทางพิธีกรได้เรียนแล้วนะครับว่าปัญหา สินค้าเกษตรเนี่ยก็คืออยู่ที่ราคาซึ่งทำให้เกษตรกรเดือดร้อนไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ย
ครับ
นะครับตกต่ำนะครับเนื่องจากส่วนหนึ่งก็เกิดจากที่เราผลิตเกินความต้องการนะครับแล้วเราก็ขายไปในตลาดโลกราคาก็ตกต่ำนี้รัฐบาลเนี่ยซึ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยต้องมาแก้ทั้งปัญหาระยะสั้นนะครับก็คือเรื่องของการอย่างกรณีของข้าวก็จะให้เงินกับชาวนาไร่ละไม่เกินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน15 ไร่นั่นก็ดำเนินการไปเป็นการกระตุ้น
ครับ อันนี้เป็นการบรรเทาปัญหาระยะสั้น
ปัญหาแต่ระยะยาวในส่วนของข้าวเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิต ปรับโครงสร้างนะครับ
ครับ
ในส่วนของการปรับโครงสร้างการผลิตในความหมายของเราก็คือว่า ในส่วนทำอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ <coughs> ปรับปรุงประสิทธิภาพคุณภาพนะครับ
ครับ
เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ เปลี่ยน ไปทำไรนาสวนผสมนะครับอันที่3ก็อาจจะเปลี่ยนจากสินค้าหนึ่งไปอีกสินค้าหนึ่งเลยนะครับอย่างข้าวก็อาจจะเปลี่ยนในบางพื้นที่นะครับขอเรียนว่านิดหนึ่งเฉพาะพื้นที่ไม่เหมาะสมเพื่อไปทำกับเปลี่ยนไปทำพืชอย่างอื่นที่มีตลาด
ครับ ครับ
ยังมีความต้องการอยู่
แสดงว่าจะมีการจัดโซนนิ่ง
นะครับ ครับเดี๋ยวจะเข้าสู่โซนนิ่งตามตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมขอเล่าแนวทางที่เราจะทำในเรื่องข้าวนะครับ
ครับ
ก็เรียนนิดนึงว่าอันนี้ก็คือเป็นอยู่ในระหว่างกระบวนการระดมความคิดนะครับแล้วก็จะนำเสนอองค์กรที่เกี่ยวข้องในที่สุดก็จนถึงเข้าครม.นะครับแต่ว่าแนวคิดทางกระทรวงเกษตรซึ่งก็ไม่ได้คิดคนเดียวแล้วก็หารือกับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทุกฝ่ายรวมถึงเกษตรกรด้วย
ทุกฝ่าย เกษตรกรนะครับหรือว่าทางภาคเอกชนนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้อย่างนี้ครับว่าการดูแลเกษตรกรเราจะอย่างแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็คือเกษตรกรรายย่อย
ครับ
นะครับสำหรับข้าวเราก็เอาจุดตัดที่ประมาณ15ไร่นะครับ
อ๋อดูจากพื้นที่ไร่ถึงจะบอกว่าเป็นรายย่อยหรือว่ารายใหญ่
ครับ ครับที่เหลือก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับทีนี้ส่วนรายย่อยเนี่ยเราจะมุ่งให้ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ อืม
ซึ่งก็คืออันแรกที่สุดก็คือว่า จากที่เคยปลูกข้าวอย่างเดียวเนี่ยก็ข้าวส่วนหนึ่งก็ยังแบ่งไว้อยู่นะครับ
ครับ
ยังทำอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่าเราต่ำกว่า15ไร่ก็ไปทำ ไร่นาส่วนผสมซึ่งจะทั้งปลูกพืชอย่างอื่นนะครับนอกจากข้าวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับเช่น
ไรนาส่วนผสม ครับ
ปลาหรือแม้แต่กบอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ
หรือหัวไร่ปลายนาเนี่ยก็อาจจะทำปลูกไม้ยืนต้น
อย่าง15ไร่จะแบ่งสัดส่วนยังไงว่าปลูกเป็นนาข้าวสักกี่ไร่
คือตรงนี้ต้องเป็นการหารือกับเกษตรกรนะครับ
อ๋อตามความเหมาะสมกันอีกที
แต่ว่าในส่วนครับแต่ในส่วนของทางกระทรวงเนี่ยเราจะ วางกรอบไปว่าเราจะช่วยได้เพียงคนละไม่เกิน5ไร่นะครับ
ครับ
คือไอ้15ไร่เอาไว้ตัดกลุ่มก่อนแต่ว่าเข้าไปดูแลแต่ถ้าเขาจะทำเพิ่มเขาคงต้องถ้าเรา เขามีทุนที่จะทำเองเราก็จะให้เขาทำนะครับ
แต่รัฐบาลช่วยดูแล5 ไร่แรก
5ไร่ครับ5ไร่แรกซึ่ง
ครับ
เม็ดเงินนี้ก็ยังไม่ได้ระบุนะครับเพราะว่าต้องหารือกันหลายฝ่ายหน่อยเพราะว่าเราจะทำในกลุ่มนี้มีประมาณ
ครับ
1.89 ล้าน ครัวเรือนซึ่งก็จำนวนมากนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเราจะทำให้พร้อมกันเลย
ครับ
โดยใช้กลไกของ อบต.กลไกของท้องถิ่นกลไกของเจ้าหน้าที่เราที่อยู่ในภูมิภาคทำในเชิงบูรณาการ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้กระทรวงเกษตรจะไม่ได้ทำคนเดียวหัวใหญ่ในพื้นที่ก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับอันนี้ก็ทางรัฐบาลก็ได้โดยเฉพาะท่านนายกก็ได้มอบให้ทางกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพในการกำหนดเขตผิด
ครับแสดงรัฐบาลเนี่ยช่วยพี่น้องชาวนารายย่อยแน่ๆโดยเฉพาะพื้นที่5ไร่แรกแต่ว่ารายละเอียดการช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะอุดหนุนเข้าไปเนี่ยอันนี้ต้องไปรอดูความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับอันนี้ในส่วนของรายย่อย
ใช่ครับทีนี้ในส่วนของกลุ่มที่เหลือเนี่ยนะครับ
ครับ ใหญ่กว่า 15ไร่ขึ้นมา
เราพยายามจะให้เขาปรับเปลี่ยนชนิดสินค้าไปเลยนะครับ สินค้าคืออย่างแต่ว่าไปเน้นอย่างข้าวเนี่ยเรามีพื้นที่มีแผนที่
ครับ
เราจะรู้ว่าตรงไหนเนี่ยปลูกในที่ไม่เหมาะสมนะครับท่านไม่ต้องตกใจในที่เหมาะสมเราก็จะไม่ไปเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ซึ่งมีภาพรวมมีอยู่ประมาณ 11.2 ล้านไร่
ก็ถือว่าเยอะมากนะ
นะครับ ก็เยอะทีนี้เราก็ดึงส่วนหนึ่งมานะครับส่วนหนึ่งมาเพราะว่ามันจะมีบางส่วนเขาก็ยังคงปลูกอยู่แม้แต่ไม่เหมาะสมปลูกให้บริโภคในครัวเรือน
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มองไปสินค้าที่3ตัวที่ยังมีความต้องการของตลาดมากน้อยต่างกัน
ครับ
ครับตัวแรกก็คืออ้อยนะครับตัวที่2ก็คือมันสำปะหลังตัวที่3ก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทำไมอ้อยนะครับทุกวันนี้จริงๆแล้วภาคเอกชนเนี่ยต้องการมากนะครับเขาคิดว่ามีตลาดที่ดีแล้วก็หารือกันอยู่แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าในช่วงปี
อ๋อ ครับ
ที่จะเริ่มเนี่ยนะเขาน่าจะทำได้ประมาณ2 ล้านไร่ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ทีนี้จะทำตรงไหนเราก็มีแผนที่เหมือนกันแผนที่ของที่ปลูกเขตที่เหมาะสม
คือไปศึกษามาแล้ว
เรามีหมดแล้วครับก็คือไม่เหมาะสมข้าวตรงนี้แหละแต่ว่าที่เดียวกันเนี้ยมันปลูกอะไรได้บ้างก็มีแผนที่เราก็มาดูว่าอย่างอ้อยเนี่ยท่านเราก็ไปซ้อนทับแผนที่ก็จะรู้ว่า
ครับ ตรงไหนเหมาะเป็นอ้อยตรงไหนเหมาะเป็นมัน
ครับเราก็จะเอาเฉพาะเรียนนิดนึงการแบ่งพื้นที่กระทรวงเกษตรเราแบ่งอยู่เป็น4กลุ่ม
ครับ
นะครับระดับความเหมาะสมเป็นรายสินค้านะครับ
ครับ
กลุ่มที่พื้นที่ที่เหมาะสม มากเหมาะสมปานกลางเหมาะสมเล็กน้อยและไม่เหมาะสมอย่างเมื่อกี้เราดึงเข้ามาเราจะเน้นเฉพาะไม่เหมาะสมแต่ว่าส่วนจะไปลงพืชอื่นเนี่ยเราจะเอาไปลงเฉพาะในเขตเหมาะสมมากกับเหมาะสมปานกลางเท่านั้น
ครับ
เพื่อไม่ให้มันคล้ายๆปลูกไปในที่ไม่ดีด้วยกันมันก็ไม่ดี
แนวคิดที่ท่านบอกเนี่ยเป็นการขอความร่วมมือหรือว่าเป็นเชิงบังคับครับ
อ๋อเราจะไม่บังคับใครครับอันนี้เราจะให้ทางข้อมูลกับทางจังหวัดทางผู้ว่าทางท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับว่า
ครับ คือให้ข้อมูลไปให้เขามองข้อดีข้อเสียเองแล้วตัดสินใจ
แน่นอนครับเราอาจจะเสนอข้อมูลทางเลือกครับ
ฮะ
อันนี้บ้านเราประชาธิปไตยนะครับแล้วทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็มันสำปะหลังก็ทำนองเดียวกันนะครับเราก็จะดูว่าพื้นที่ไหนมันเหมาะกับปลูกมันสำปะหลังบ้างเอาเฉพาะที่มันไม่อยู่
ครับ
ในเขต เฉพาะที่อยู่ในเขตไม่เหมาะสมกับข้าว
ครับ
ทำนองเดียวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บังเอิญว่าเราเตรียมการเรื่องนี้ทำกันมา5 ปี 10 ปีแล้วนะครับแผนที่เนี่ยไม่ใช่เพิ่งทำ
ครับ
มันก็เลยมีความพร้อมนะครับพร้อมทั้งในเรื่องแผนที่พร้อมในเรื่องในบุคลากรที่อยู่ใน เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เพราะเราจะมีการขึ้นทะเบียนก็เหมือนกันก็เป็นความโชคดีที่กระทรวงเกษตรเราเนี่ยนะครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีทะเบียนเกษตรกรอยู่เป็นรายหมู่บ้านรายตำบลเราจะสามารถเอามา
ครับ
คู่กันได้นะครับแมทชิ่งกันได้ระหว่าง แผนที่กับคน
ครับ
ทีนี้เราก็จะรู้ว่าคนกลุ่มไหนเนี่ยมีเนื้อที่เท่าไหร่แล้วก็จะไปถามความเห็นเขานะครับจากบัญชีที่เราไปดึงมาเนี่ยว่าเขาพร้อม จะมาปรับโครงสร้างกับเราไหมครับแล้วเขาก็ต้องถามว่าปรับแล้วผมได้อะไร
ใช้พื้นที่ให้เหมาะสมที่สุดยังไง ครับ
แน่นอนในตัวเขาเองเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ
ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
ครับก็ความมั่น
จำหน่ายได้ราคาดีขึ้น
ครับถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันปลูกในที่เหมาะสมด้วย
นะ ครับ
นะครับมันก็จะไปสู่การปรับโครงสร้างที่ผมบอกว่าคือประสิทธิภาพการผลิตนะครับคือพวกที่เหลือเนี่ยหรือว่าพืชใหม่เข้ามาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเพียงแต่ให้ไปปลูกเราคงจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ
ให้ความรู้ไปด้วย ครับ
ให้เพิ่มผลผลิตต่อไร่
ครับ
นะครับคุณภาพให้ดีกว่า แล้วก็ใช้ศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลเราหรือศูนย์เรียนรู้ของกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นต้นแบบครับ
ครับถามนิดนึงครับรายใหญ่ที่เกิน15ไร่ขึ้นไปจะมีเรื่องของการช่วยเหลืออย่างอื่นไหมอย่างเรื่องเม็ดเงินที่เหมือนกับ5 ไร่แรก
ก็จะให้แต่เราจะแบ่งให้ไม่เกิน20 ไร่ถ้าปรับไปเปลี่ยนสินค้าอื่นนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้เราหวังผล
อ๋อมีเงื่อนไขว่าต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นสินค้าอื่นอ๋อครับ
ใช่ครับคือเราหวังผลว่าจะลด อุปทานของสินค้านั้นๆให้มีนัยยะสำคัญในกลุ่มนี้นะครับ
ให้เหมาะสมกับความต้องการในตลาดราคาจะได้ไม่เสีย
ครับ คือวัตถุประสงค์เนี่ยจริงๆแล้วปรับโครงสร้างเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโซนนิ่งนะครับก็คือ
ครับ
ในแง่ของเราไปจัดให้สินค้ามันเหมาะกับพื้นที่นะครับแล้วก็
ครับ
ปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ
ครับเรื่องจากเวลาของเราค่อนข้างจะน้อยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแต่ว่าเรียนถามท่านผู้ช่วยว่าแนวคิดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับผลิตผลทางการเกษตรทุกตัวได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
พืชหลักๆเรามีจริงๆบ้านเราที่มันมีปัญหาอยู่ก็ 7-8 ตัวนะครับแต่ว่าเรื่องที่เราจะทำควบคู่ขณะนี้ก็คือเรื่องยางพาราก็จะอยู่ในขั้นตอน
ครับ
แนวคิดอันเดียวกันครับแต่ว่าการเข้าไปดูแลช่วยเหลือนี่อาจจะต่างกันเพราะว่าอย่างยางพาราก็เป็นไม้ยืนต้น
แนวคิดเดียวกัน ครับ
การที่เราจะปรับเปลี่ยนจากยางไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่ายางมันอาจจะแบ่งเป็น3กลุ่มยางอ่อนยางหนุ่มยางแก่
ครับ
อ่อนก็คือเพิ่งปลูกใหม่เราจะไปโค่นมันก็ไม่ได้
ก็เสียดาย
เราอาจจะใช้ไร่นาสวนผสมเข้าไปช่วยก่อนขณะที่ยางหนุ่มเนี่ยก็อาจจะเสริมพวก
อ๋อ
เลี้ยงสัตว์หรืออะไรเข้าไปนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันยางแก่ถึงสมควรโค่นแล้วก็โค่นทีนี้อันนี้ก็เป็นโอกาสของเราว่าจะยังเป็นยางหรือจะเป็นปาล์มน้ำมันเป็นอย่างอื่นเป็นต้น
ก็เป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในพืชแต่ละตัว
ครับครับแต่หลักการเนี่ยอันเดียวกัน
ครับ
รัฐพยายามจะสนับสนุนแล้วจะเข้าไปดูแลเนี่ยประมาณ3ปี
ครับ
นะครับหมายความว่าเราต้องเหมือนกับส่งคนขึ้นเรือแล้วก็ต้องให้ถึงฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นจะยั่งยืน
คือคอยดูแลเต็มที่จากนี้ไป3ปีให้เห็นผลได้
ครับ ครับก็จะยั่งยืนอันนี้คืออันนี้นะครับจะเรียนนิดนึงว่ามันเป็นการแก้ปัญหาต้นน้ำและเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับคือปรับทั้งในเนื้อที่ปรับในทางคุณภาพผลผลิต
ครับ ครับ ครับ
นะครับคุณภาพผลผลิตต้นทุนการผลิตครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ช่วยมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นคือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับของโครงการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวซึ่งแนวคิดนี้ก็จะถูกนำไปประยุกต์ใช้กับพืชผลทางการเกษตรอีกหลายๆตัวซึ่งก็คงจะให้พี่น้องเกษตรกรสบายใจได้ว่ารัฐบาลใส่ใจกับเรื่องของการเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำนับจากนี้เลยทีเดียวครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ผมพัชชิงการกุลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ